ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้เป็นวันที่ 16 วันหวยออกนะครับของเดือนธันวา67นะครับครึ่งเดือนอีก 15 วัน 16 วัน นะครับก็ จะหมดนะครับ ปีพ.ศ. 2567 นะครับก็เขาดาวได้เลยนะครับอีก 15 วันสำหรับเช้านี้นะครับที่จะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกที่ ผมได้ทำการทดลองนะครับทุเรียนต้นนี้นะครับ2 ปีเศษ2 ปี 2 เดือนแล้ว ปรากฏว่า ผมเดินดูอยู่หลายรอบแล้วมันรกนะครับแล้วกิ่งมันหนามันแน่นใบมันแน่นนะครับเพื่อนสมาชิกหนาแน่นเลยแสงแดดส่องไม่ถึง ผมก็กลัวว่าความชื้นเยอะแล้วก็จะมีเชื้อราเข้านะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ที่ผมมาสังเกตดูกิ่งมันนะครับมีแต่กิ่งเล็กๆนะครับเพื่อนสมาชิกเนี่ย 2 ปีมันกิ่งเล็กนะครับเพราะว่าใบมันหนามากเลยผมก็เลยทำการตัดเมื่อวานนี้นี่ครับ ผมต้องการให้คือเอากิ่งที่เล็กๆออกผมต้องการให้มันขยายกิ่งนะครับเนี่ยผมตัดออกแล้วผมก็วางเป็นโคกบริเวณนี้นะครับ ประมาณนี้แหละรอบๆผมตัดออกประมาณสัก 30 20-30% ของจำนวนใบที่มีอยู่ประมาณสัก 20% ถ้ามองตามสายตาข้างบนนี้โล่งเลยครับผมตัดยอดด้วยครับ ก่อนหน้านี้ผม เคยแนะนำว่าไม่ควรที่จะทำการตัดในช่วงนี้แต่ให้ตัดในฤดูฝนนะครับ แต่ผมจะทำการทดลองต้นนี้เพื่อที่จะ เป็นข้อมูลนะครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูล ด้วยการคิดวิเคราะห์อยู่หลายครั้งหลายวันนะครับว่าเอ๊ะทำไมจึงไม่แนะนำให้ตัดในช่วงของฤดูหนาวนะครับ เหตุ ที่ผมทำการทดลองที่จะตัดก็คือ 1ใบมันเยอะนะครับพอใบมันเยอะใบมันหนาแสงแดดส่องไม่ถึงอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดเชื้อรา 2พอผมเห็นแล้วกิ่งมันเล็กนะครับกิ่งพวกนี้กิ่งที่เราต้องการไว้นะครับมันเล็กนะครับ มันเล็กมันกลายเป็นไม้ตะเกียบนะครับ ผมก็เลยเอ๊ะมันลำต้นมันก็ใหญ่สมบูรณ์แต่ว่ากิ่งมันเล็กเนื่องจากกิ่งมันดกเกินไปมันหนาเกินไปนะครับก็เลยทำการตัดแต่งกิ่ง นะครับ 3เพื่อที่จะ ให้เห็น ความแตกต่างหรืออาการของเขาเพื่อที่จะมาแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกผมตัดแค่ต้นเดียวนี้แหละครับ ต้นอื่นๆผมก็ไม่ตัดผมจะตัดช่วงฤดูฝนอย่างเดียวนะครับสาเหตุที่ พอหลังจากที่ตัดแล้วนะครับเพื่อนสมาชิก ลองมาดูสังเกตก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปว่าไม่ควรตัดในช่วงฤดูหนาวนะครับเพราะอากาศลมแรงอากาศเย็นและบางวันก็แสงแดดจ้าเขาจะมีการคายน้ำนะครับคายน้ำเสียน้ำออกจากลำต้นออกจากใบบางทีลำต้นเขาอาจจะทรุดพอมาเห็นตอนในเช้าขึ้นสมาชิกลองสังเกตดูนะครับเนี่ย ดูใบมันจะสลดนะครับเห็นไหมเพื่อนสมาชิกดูใบมันจะสลดนะปลายใบมันจะชี้ดิ่งลงดินเห็นไหมครับเนี่ยพวกนี้ใบมันจะห่อครับนี่คือมันเสียการ คือเสียน้ำนะครับ มันลดการคายน้ำในตัวนะครับเพราะว่าการที่เขาเป็นแผลก็ดีเป็นใบก็ดีนะครับที่มีปัญหานะครับในเรื่องของใบทั้งหลายทั้งมวลนะครับแล้วน้ำเขาจะไหลออกจากตรงนี้ครับเห็นไหมครับรอยที่ผมตัดแต่งกิ่งนี่ครับ นี่ทุกกิ่ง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 ไปเลยจนถึงปลายนี่เขาเสียน้ำแล้วมีหนำซ้ำนะครับตามกิ่งเนี่ยผมจะตัดออกนะครับ กิ่งใดหรือว่าใบใดที่มันอยู่ภายในแล้วแสงแดดส่องไม่ถึงผมตัดทุกอันทุกที่เลยนะครับผมโละออกไปประมาณสัก1 ใน 3 ส่วนนะครับ1 ใน 3 ส่วน ของแต่ละกิ่งนะครับเขาก็เลยสูญเสียน้ำนะครับเนี่ยเขาจะน้ำเขาจะออกตามนี้นะครับเนี่ยพอเสียน้ำเสร็จปุ๊บนะครับพอเสียน้ำเสร็จปุ๊บ ใบเขาก็เลยลดการคายน้ำนะครับเขาก็ใบห่อห่อเหี่ยวเหี่ยวอย่างที่เห็นนี่แหละอันนี้เขาเรียกว่าอาการสลดนะครับนี่คือเป็นสาเหตุที่ผมไม่อยากให้เพื่อนสมาชิกทำการตัดแต่งกิ่งนี่เห็นไหมครับขนาดกิ่งนี้ยังห้อยเลยครับนี่คืออาการของการสูญเสียน้ำอย่างรุนแรงนะครับ ตอนแรกๆผมว่าจะตัดทีละครึ่ง หรือ1 ใน 3ค่อยๆตัดไปนะครับ แต่บังเอิญอ่ะเดี๋ยวถ้าตัดอย่างนั้นแรงกระทบนะครับแรงที่มันเกิดการเกิดทำปฏิกิริยานะครับมันอาจจะไม่ชัดเจนผมก็เลย ทำครั้งเดียวเลยนะครับทำครั้งเดียวแล้วพอหลังจากนั้นนะครับ ผมก็เลยเอาอีกกิ่งหนึ่งนะครับทำเล่นๆนี่อีกกิ่งหนึ่งที่ผมเคยแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกว่ากิ่งนี้มันชิดกันนะครับมันชิดกันอย่างนี้แหละนะครับพอมันชิดกันผมก็เลยเชื่อมต่อนะครับบังเอิญว่าเทปพันกิ่งนะครับหมดพอดีก็เลยเอาตัวนี้มาพันไว้เดี๋ยววันนี้จะไปซื้อนะครับมาพันใหม่นะครับเพื่อที่จะ ให้ตัวนี้เสริมกับกิ่งหลักตัวนี้จริงๆ ตัวนี้เป็นกิ่งเทียมนะครับเป็นกิ่งเทียมผมก็เลยเสียบ ให้พยุงตัวนี้ไว้นะครับให้เสริมเหมือนกับเสริมรากนะครับก็ประมาณนี้ที่ทำการและหลังจากนั้นนะครับ ผมก็เลยยิงน้ำไปแล้ว20 นาทีเมื่อคู่นี้นะครับยิงน้ำบริเวณนี้นะครับเพื่อเพิ่มนะครับน้ำให้ ระบบรากเขานะครับดึงน้ำขึ้นสู่ ลำต้นนะครับเพื่อไปชดเชยน้ำที่เสียนะครับเนี่ยก็จะเห็นประมาณนี้เพื่อนสมาชิกก็สามารถสังเกต ดูได้เลยนะครับว่าใบก็จะสลดบางใบก็ห่อเรือบางใบก็เอาปลายใบทิ่มลงดินนะครับบางใบก็พวกกิ่งก้านนี่เขาจะดูเฉาๆนิดนึงนะครับแต่อาการอย่างนี้อยู่ประมาณสัก3วันนะครับ3-5 วัน ในเมื่อเขาปรับสภาพได้นะครับปรับสภาพได้ดึงน้ำขึ้นสู่ลำต้นเดี๋ยวอาการนี้เขาก็จะหายเป็นปกตินะครับเขาเรียกว่ามันชะงักงันนะครับมันชะงักนะครับชะงักในการเจริญเติบโตนี่คือข้อเสียนะครับในเรื่องของการ ที่ถ้ามีแสงแดดนะครับ ถ้ามีแสงแดดนี้เขาก็จะระบบรากของเขานะครับ เขาก็จะดึงน้ำขึ้นสู่ลำต้นมาแทนได้ เพราะพวกที่ใบพวกนี้พอได้แสงแดดนะครับ เขาก็จะทำการสังเคราะห์แสง เขาก็จะให้น้ำนั้นนะครับ คายน้ำออก แล้วก็เอาน้ำใหม่เข้าไป ชดเชยนะครับ มันก็จะค่อยๆ ปรับสภาพของเขานะครับ นี่คือข้อเสียในเรื่องของการที่เราตัดแต่งกิ่งครั้งเดียวแบบรุนแรงนะครับ ถ้าเพื่อนสมาชิก ที่เป็นต้นทุเรียนของท่านนะครับ ถ้ามันรกจริงๆ ค่อยๆ ตัดนะครับ วิธีการหลบหลีกเลี่ยงในการที่ทำให้ ทุเรียนเฉาหรือ ชะงักในการเจริญเติบโต ก็ให้ค่อยๆ ตัดนะครับ ค่อยๆ แต่งไปเรื่อยๆ นะครับ แต่ของผมนี่เอาครั้งเดียวกลนเลยนะครับ ก็ไม่ถึงกับกลน แต่ก็ดูเบาบางห่างไปเลยนะครับเนี่ยโดยภาพรวมแม้แต่ปลายก็โดนนะครับ ก็ทำให้ทุเรียนนี้ ค่อนข้างที่จะปรับตัวค่อนข้างได้ช้านะครับ ได้ ลำบากพอสมควรแม้แต่กิ่งนี้ยังห้อยเลยครับ <laughs> ห้อยลงดินเลยนะครับ นั่นคือข้อเสียนะครับ วิธีการหลีกเลี่ยงนะครับก็คือ ค่อยๆทำค่อยๆตัด หรือถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ไปตัดในช่วงของ ฤดูฝนเดือนพฤษภากับมิถุนาครับเข้าสู่ฤดูฝนอย่างนี้เป็นต้นน่าจะโอเคมากกว่านะครับ แต่ถ้าได้ทำแล้วอย่างนี้นะครับ วิธีการเสริมก็คือรดน้ำให้สม่ำเสมอ แล้วก็เสริมด้วยในเรื่องของฮิวมิกฟูวิกนะครับ ก็จะ มีส่วนช่วยนะครับ ให้ระบบรากนั้นเขาเกิดการตื่นตัวนะครับ เมื่อวานนี้ผมก็ใส่ปุ๋ย อินทรีย์นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ของปานินทองบังเอิญว่าอยู่ใกล้ๆสวนอยู่ใกล้ๆที่อยู่พอดีนะครับ ห่างกันสัก 3 กิโลผมก็ไปซื้อมากระสอบละ 250 นะครับของปลานินทอง ซึ่งมีกากมันสำปะหลัง แล้วก็กากตะกอนโรงงาน แล้วก็โดโลไมต์นะครับ ผมก็มาใส่นะครับ ใส่สำหรับต้นนี้ผมใส่ 1 กิโลนะครับ ใส่ชิดโคนได้เลยนะครับ ในเรื่องของสารปรับสภาพดิน หรือสารปรับปรุงดินนะครับ ก็คงจะมีประมาณเท่านี้ที่จะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกสำหรับเช้านี้นะครับ ก่อนที่จะไปทำงานสำหรับ ทุเรียนในเรื่องของการ สตาร์ทในเรื่องของการ เลาะกิ่งเลาะใบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ